ท่านรองผู้อำนวยการ เพื่อนครูที่เคารพนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ นะครับ คุณครูดีใจมากนะครับที่ได้มาเป็นประธาน นะครับในงานปัจฉิมนิเทศ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 คุณครูเอง เคยทำหน้าที่สอน เป็นครูธรรมดาสอนชีววิทยาระดับชั้นม.6 นะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าระดับชั้นม.6 และจึงเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการ จนวันนี้ ได้เคยจัดงาน ปัจฉิมนิเทศงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนระดับชั้นม.6 หลายปี นะครับได้เห็นความเจริญก้าวหน้า ของนักเรียน นักเรียนที่จบการศึกษาจาก สถาบันแห่งนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม และครูก็คาดหวังว่านักเรียนปัจจุบันคือพวกเราทุกวันนี้ก็คงประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน นะครับ งานวันนี้จึงถือเป็นเกียรติยศ อันยิ่งใหญ่สำหรับนักเรียนส่วนใหญ่ในวันนี้ครูมีความเชื่อว่า นักเรียนที่จะจบ การศึกษาแน่นอน 100% มาร่วมงาน แต่ครูอยากจะฝากว่าเพื่อนเพื่อนของเราจำนวนหนึ่ง ปีนี้ครูยังไม่ทราบข้อมูลนะครับว่าเพื่อนเพื่อนเราที่ไม่ได้มาวันนี้ จบการศึกษาจะจบหรือไม่ เขาติดศูนย์ติดรอหรือ มีผลการเรียนเป็นอย่างไรทุกๆปีนั้นจะมีติดค้างตกค้างอยู่ทุกปีนะครับอยากจะฝากเพื่อนเพื่อนนักเรียนได้ถามไถ่ ถามสารทุกข์สุขดิบและช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนเหล่านั้นด้วย เราชื่นชมกับนักเรียนคนเก่งมาตลอด ครูก็อยากจะถามพวกเราเหมือนกันนะครับว่าและนักเรียนส่วนที่ครูพูดถึงนั้นคือเพื่อนเพื่อนเราเรียนร่วมกับเรา3 ปี 6 ปี และมากกว่านั้นเรียนประถมก็เรียนมาด้วยกันณวันนี้ พวกเรา จะจบการศึกษาและมีความเป็นต้องแยกกันเพื่อเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัยบ้าง นะครับ หรือไปยังสถาบันการศึกษาอื่นๆตามความถนัดความสามารถ ที่จะเป็นไปได้นะครับก็อยากจะฝากนะครับ การสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และการที่นักเรียนสอบผ่านโควต้า มหาวิทยาลัยไหนก็ตาม ยังไม่ได้หมายถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้ว มันเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเอง อยากจะให้นักเรียนถามตัวเองนะครับว่าที่เรียนที่สอบได้ทุกวันนี้ แม่ให้เรียน พ่อให้เรียน สอบเพราะพ่อแม่มีความต้องการหรือเป็นความต้องการที่แท้จริงของนักเรียนเอง อยากจะให้ถามตัวเองว่าเมื่อจบการศึกษาจากสถาบัน นั้นๆแล้วนักเรียนอยากประกอบอาชีพอะไร บางคนจบสถาปัตย์แต่ก็ไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้อง นะครับบางคนจบคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นความถนัดความสนใจเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอนาคต นะครับ อยากจะฝากว่ากิจกรรมวันนี้ที่จัดขึ้นนั้น คงไม่เกินขอบเขต นะครับความสนุกสนานต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น นะครับก็เป็นไปตามที่กำหนดนะครับ ก็คงจะ ไม่ได้สร้างความหนักใจให้กับคุณครูในระดับที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ในสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาทิเช่นหลวงพ่อพระองค์แสนพระธาตุเชิงชุม นะครับเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าปู่ขาวที่โรงเรียนสกลราชดลบันดาลให้ นักเรียนทุกคน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงประสบความสุขความเจริญประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการศึกษาเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ดำรงชื่อเสียงของวงตระกูลสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับครูขอเปิด งานปัจฉิมนิเทศของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2554 ณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่าน รักษาพัฒนาอำเภอกำ